หัวข้อถัดไปนะคะก็คือเรื่องระดับความเข้มของเสียงนั่นเองนะคะ ระดับความเข้มของเสียงตัวเนี้ยคืออะไร มันก็คือตัวที่บ่งบอกความดังความเบาของเสียงเรานั่นเองนะคะ ยิ่งเข้มมากก็ดังมาก เข้มน้อยก็ดังน้อยนะคะ ระดับความเข้มของเสียงภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร เรียกว่า intensity นะคะ intensity หรือเราใช้ตัวอักษรย่อว่าตัว I ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ในสมการฟิสิกส์ที่เราใช้กันเนี่ยแหละ แล้วมันขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง ถ้าครูอยากให้เสียงครูดังๆอ่ะทำไง ก็ตะโกนให้มันดังใช่ป่ะ พูดให้มันดังขึ้น ก็คืออยู่ที่แหล่งกำเนิดนั่นเอง ก็คือ อันดับแรกจะขึ้นอยู่กับแหล่งกำเนิด ใช่ไหม แหล่งกำเนิดก็พูดให้มันดังขึ้น เร่งเสียงให้มันดังขึ้นสิ ถ้าเป็นลำโพงล่ะ ถ้าไม่ใช่ตัวครูเป็นลำโพงก็คืออะไร เปิดให้มันดังขึ้น ก็คือใส่ power ใส่กำลังให้มันดังขึ้นนั่นเอง power ที่เราเคยเรียนไปแล้วก็เท่ากับอะไรคะ งานหารด้วยเวลาใช่ไหมกำลังหรือ power เร่ง power มันซะ มันก็จะได้เสียงที่ดังขึ้นเนาะ ถ้าเป็นแหล่งกำเนิด และการที่มันดังขึ้นเนี่ย มันก็คืออะไรนั่นเอง คือการ ทำให้มันสั่นแรงขึ้นใช่ไหมทำให้โมเลกุลอากาศสั่นแรงขึ้น มันก็เลยดังขึ้นนะคะ สั่นแรงขึ้นในที่นี้ถ้าเราวาดเป็นการกระจัด เนาะ กับเวลา มันก็จะเป็นยังไง มันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ อันนี้คือระดับความดังระดับหนึ่ง ถ้าอยากให้ดังขึ้นเป็นไงคะ ก็ต้องสั่นแรงขึ้น ก็คือมีแอมพลิจูดที่มันมากขึ้นนั่นเอง ไม่ได้ขึ้นกับความถี่นะ ความถี่เท่าไหร่ก็ได้ ความถี่ไม่ได้บ่งบอกความดังใช่ไหม จะถี่มากถี่น้อยไม่ได้บอกว่าดังไม่ดัง แต่ความดังขึ้นอยู่กับแอมพลิจูดของการสั่น ซึ่งคือตัวนี้ ว่ามันสั่นขึ้นไปสูงสุดเท่าไหร่ ตัวแอมพลิจูดนะคะที่สำคัญ แอมพลิจูดเนาะ นี่คืออันดับแรกก็คือเรื่องแหล่งกำเนิดนั่นเอง ไปเร่งไปปรับให้มันดังขึ้นเบาลงได้ตามกำลังตามการสั่น การกระตุ้นการสั่นของโมเลกุลอากาศให้เสียงมันดัง แล้วสมมุติว่าครูตะโกนดังแล้วอะแต่ให้เพื่อนไปฟังอยู่ไกลๆ เพื่อนอาจจะได้ยินเบาได้ใช่ป่ะ เทียบกับเพื่อนอีกคนนึงที่อยู่ใกล้ครูหน่อยเป็นไง ก็จะได้ยินเสียงดังกว่าใช่ไหมคนอยู่ใกล้ก็ได้ยินเสียงชัดกว่าคนที่อยู่ไกล อันเนี้ยก็แสดงว่าระยะทางก็มีผลนะ ระยะทางของผู้ฟังใช่ป่ะ ว่ามันจะดังหรือเบามันก็ขึ้นอยู่กับระยะทางของผู้ฟังด้วย แต่จริงๆแล้วแหล่งกำเนิดเสียงมันกระจายไปทุกทิศทาง ถูกไหม เราพูดไปอย่างเงี้ยมันก็กระจายรอบๆตัวเรา นะคะ เพราะฉะนั้นสมมติครูมีลำโพงอยู่อันหนึ่ง เสียงมันก็กระจายเป็นไงอะไปรอบๆลำโพง กระจายไปรอบๆก็เหมือนคล้ายๆเป็นวงกลมไปรอบๆยิ่งอยู่ไกลก็ยิ่งวงกลมใหญ่ใช่ปะ ก็ใหญ่ออกไปใหญ่ออกไปเพราะฉะนั้นความเข้มมันก็เป็นไงก็ยิ่งน้อยลงน้อยลงจินตนาการเหมือนคล้ายๆลูกโป่งที่มันขยายอะยิ่งใหญ่เป็นไงผิวก็ยิ่งบางลงบางลงบางลงก็เหมือนความเข้มเสียงที่มันจางลงจางลงจางลงไปเรื่อยๆถ้าเราอยู่ไกลพื้นที่ผิวเยอะๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าครูยืนอยู่จุดนี้กับจุดนี้ โดยที่รัศมีมันห่างเท่ากันในระนาบรัศมีเดียวกัน พื้นที่ผิวก็พื้นที่เดียวกันใช่ปะเพราะฉะนั้นความเข้มที่จุด1กับจุด2มันก็ควรจะเท่ากัน โอเคไหมมองให้เป็นวงกลมนะครูอาจจะวาดไม่กลมดีมองให้มันเป็นวงกลมนะคะเพราะฉะนั้นความเข้มเสียงของเรามันขึ้นอยู่กับอะไรล่ะ จาก2ข้อนี้1คือกำลังใช่ไหมแปรผันตรงกับกำลังยิ่งกำลังเยอะ ความเข้มเสียงก็เยอะ2คืออะไรเรื่องพื้นที่ผิวถ้าพื้นที่ผิวมันเยอะเป็นไงความเข้มก็จะน้อยก็คือแปรผกผันกับพื้นที่ผิวนั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะได้สมการเกี่ยวกับความเข้มของเสียงว่า I หรือ intensity หรือความเข้มเสียงเนี่ยเท่ากับ power หารด้วยพื้นที่ผิวนั่นเองพื้นที่ผิวในที่นี้ถ้าเป็นคิดเป็นวงกลม2มิติเนาะเป็นแค่วงกลมอย่างนี้เหมือนเป็นทรงกระบอกอะ สมมุติเราไม่คิด dimension 3 dimension คิดแค่2มิติ ในระนาบแนวนอนนะคะภาคตัดก็จะได้เป็น4 pi r กำลัง2ใช่ไหม r คือรัศมีจากแหล่งกำเนิดไปจนถึงผู้ฟัง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ p หารด้วย4 pi r กำลัง2นั่นเองนะคะอันนี้คือเรื่องเสียงเนาะ แล้วถ้าสมมติว่าครูอยากจะเทียบล่ะเทียบความดังความเบาก็คือเทียบความเข้มเสียงถูกไหม ก็ต้องเทียบว่าความเข้มเสียง1กับ2เป็นยังไงสมมติจะเอาความเข้ม1หารด้วยความเข้ม2เทียบกันว่าอันไหนดังอันไหนเบาเป็นอัตราส่วนเทียบได้ยังไงมันก็คือ P1 ส่วน A1 ถูกไหม หารด้วย P2 ส่วน A2 นั่นเองทันไหมคะ จับมาหารกันธรรมดาเพราะ I1 คือ P1 ส่วน A1 I2 คือ P2 ส่วน A2 ก็จับมันมาหารกันตรงๆเลยทีนี้ถ้าครูเป็นเทียบว่าอยู่ใกล้กับอยู่ไกลจะเป็นอัตราส่วนยังไงอันนี้เป็นแหล่งกำเนิดและอันนี้เป็นคนที่1และนี่เป็นคนที่2ให้แหล่งกำเนิดเดียวกันเลยแหล่งกำเนิดเดียวกันหมายความว่าไง หมายความว่า power เท่ากันเปิดครั้งเดียวอะเปิดดังเท่ากัน power 1ครั้งแหล่งกำเนิด source ตัวนี้ลำโพงตัวเดียวกัน ก็ดังเท่ากันหมายความว่า P1 กับ P2 เท่ากันนะกรณีนี้เพราะฉะนั้น P1 กับ P2 ตัดกันได้ ก็จะเหลือแค่ P ส่วน A1 ให้เป็น P เหมือนกัน P ส่วน A2 เอา P ตัดกันได้ก็จะเหลือ1ส่วน A1 หารด้วย1ส่วน A2 ทันไหมโดยที่คนที่1สมมติอยู่ห่างจากแหล่งกำเนิดเป็น R1 คนที่2อยู่ห่างจากแหล่งกำเนิดเป็น R2 เราก็จะได้เป็นอะไร อันนี้กลับเศษส่วนให้เรียบร้อย1ส่วน a1 ส่วนด้วย1ส่วน a2 ก็คืออะไรนั่นเอง ก็คือ a2 หารด้วย a1 นั่นเองทันไหมเอ่ย เพราะฉะนั้น a2 เราก็คืออะไรคือ4 พาย r2 กำลัง2นะ หารด้วย a1 คือ4 พาย r1 กำลัง2เพราะฉะนั้นเราจะได้อัตราส่วนในข้อนี้ว่าอะไรคะ ในกรณีนี้ จะได้เป็น r2 ส่วน r1 ทั้งหมดยกกำลัง2นี่คืออัตราส่วนเทียบความดังที่คนที่1ได้ยินกับคนที่2ได้ยินคิดว่าใครจะได้ยินชัดเจนกว่ากันดังกว่ากันก็คือคนที่1ใช่ป่ะเพราะคนที่1อยู่ใกล้กว่า make sense ไหมเพราะ R2 มันมากกว่า R1 ไง แล้วยกกำลัง2แต่มันเป็นอัตราส่วนที่มันต้องยกกำลัง2มันไม่ใช่เท่ากันตรงๆนะคะไม่ใช่อัตราส่วน direct ตรงๆเพราะฉะนั้นคนที่1ได้ยินดังกว่าคนที่2ได้ยินดังเป็นปริมาณเท่าไหร่ก็คืออัตราส่วน R2 ส่วน R1 ทั้งหมดยกกำลัง2นั่นเองในกรณีนี้ นะคะมันแปรผันตรงกับ r กำลัง2 1ส่วน r กำลัง2เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้หาได้เทียบได้ว่า ถ้าคนอยู่ใกล้กับคนอยู่ไกลใครจะได้ยินดังเบามากกว่ากันเท่าไหร่เป็นอัตราส่วนตามนี้นะคะอันนี้คือกรณีแรกกรณีที่2สมมติครูมี2แหล่งล่ะ มี2แหล่งกำเนิดอยากจะเทียบว่าแหล่งไหนมันดังกว่ากันแล้วคนฟังเป็นคนเดียวสมมติ2แหล่งอยู่ติดกันเลยใกล้ๆกัน S1 S2 แล้วคนฟังอยู่ระยะห่างไป R เพราะฉะนั้น จะได้ยังไง I1 ส่วน I2 ในกรณีนี้เทียบว่าอันไหนดังอันไหนเบา เทียบได้โดยใช้สมการเดิมเลยคือ P1 ส่วน A1 ใช่ไหมคะหารด้วย P2 ส่วน A2 เนาะ โดยในที่นี้ P1 กับ P2 ไม่เท่ากันแล้วแต่ A1 กับ A2 เท่ากันไหมเท่ากันเพราะว่าระยะทางจากแหล่งกำเนิดทั้งสองมันเท่ากันก็ตัด A ทิ้งได้ ทันไหมก็จะเหลือแค่ I1 ส่วน I2 เท่ากับ P1 ส่วน P2 นั่นเองนะคะอันนี้กรณีที่เทียบความดังของ2แหล่งกำเนิดก็ดูว่าตัวไหนกำลังมากกว่าตัวนั้นก็ดังมากกว่า สร้าง intensity สร้างความเข้มเสียงได้มากกว่านั่นเองนะคะทีนี้มันจะมีหน่วยการวัดอะคือ อีกหน่วยหนึ่งคนจะเคยได้ยินคำว่าเดซิเบลเนาะเดี๋ยวเล่าที่มาที่ไปให้หลักๆคือมันจะมีช่วงที่คนได้ยินเสียงดังมากแค่ไหนเบามากแค่ไหนคนจะได้ยินเมื่อไหร่ยังไง จะเห็นว่า ตัวเสียงความเข้มที่ต่ำที่สุดที่หูคนได้ยินน่ะเขาจะเรียกว่า I0 I ห้อย0ซึ่งตัวเนี้ยคือเท่าไหร่ คืออ่ะเดี๋ยวดูเรื่องหน่วยก่อนตะกี้ลืมบอกหน่วยหน่วยคืออะไรนะ I เท่ากับ P ส่วน A ใช่ป่ะ I เท่ากับ P ส่วน A หน่วยคืออะไร หน่วยก็คือวัตต์ใช่ไหม P คือวัตต์ ต่อตารางเมตรนะคะอันนี้คือหน่วยทันไหม A ก็คือพื้นที่หน้าตัดก็คือตารางเมตรนั่นเอง หรือเมตรกำลังสองเพราะฉะนั้นหน่วยของ intensity หน่วยของความเข้มแสงก็คือวัตต์ต่อตารางเมตรหรือวัตต์ต่อเมตรกำลังสองนั่นเองและ I0 กลับไปที่ I0 คือความเข้มที่น้อยที่สุดที่คนสามารถได้ยินได้เขาก็ทำการวัดมาเรียบร้อยแล้วว่ามันคือ10ยกกำลังลบ12วัตต์ต่อตารางเมตร โอเคไหมตัวเนี้ยเป็นฐานเลยว่าเนี่ยน้อยที่สุด ที่คนจะได้ยิน อ่ะแล้วเขาก็คิดหน่วยใหม่มาหน่วยเดซิเบลบางคนเคยได้ยินเดซิเบลใช่ไหมดังกี่เดซิเบลความดังมากความดังน้อยเป็นยังไง อันเนี้ยถามว่ามาจากไหน มาจากตัวนี้เป็นอัตราส่วนเทียบกันระหว่างความเข้มใดๆก็ตามที่เราจะอยากจะวัดเทียบกับตัวที่น้อยที่สุดที่คนสามารถได้ยินได้ซึ่งก็คือ I0 นั่นแหละเพราะฉะนั้นบอกว่ามันเป็นอัตราส่วนใช่ไหมก็คือเอา I ใดๆที่เราต้องการวัด หารด้วย I0 เป็นอัตราส่วน แต่ทีเนี้ยจะเห็นว่ามันเป็น10ยกกำลังอะตัวเลขมันจะไม่สวยงามเป็น10ยกกำลังแบบติดอะไรก็ไม่รู้หน่วยมันก็ยังคงเป็นวัตต์ต่อตารางเมตรใช่ไหมจะทำเป็นเบลหรือเดซิเบลเนี่ยคือเขาก็ใส่ log take log เข้าไป log ของตัวนี้ นะคะ โดยที่ เจ้าความดังตัวเนี้ยเบต้าเท่ากับ log i ส่วนด้วย i 0โดยที่หน่วยจริงๆแล้วมันมาจากแค่เบลแต่เดซิจำได้ไหมเดซิคือ10กำลังลบ1มันมาเป็นตัว prefix ข้างหน้าของคำว่าเบลก็เลยกลายเป็นเดซิเบลนะคะ อ่ะ หน่วยเนี้ยตอนแรกมาเป็นเบลก่อน แล้ว log คืออะไร log คืออะไร เดี๋ยวค่อยมาพูดเรื่องเดซิเบลแล้วกันเนาะว่าทำไมเป็นเดซิเบล มาเรียน log กันก่อนบางคนอาจจะลืมเนาะว่าเอ๊ะ log ทำยังไง take log คืออะไรอ่ะเดี๋ยวสอนเรื่อง log log คืออย่างนี้ค่ะ take log คือ log เราเคยเรียน2เลขยกกำลังใช่ไหม2ยกกำลัง3เท่ากับเท่าไหร่นะ2ยกกำลัง3เท่ากับ8ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนว่า log ของ8ฐาน2ก็คืออะไรนั่นเองก็คือ3ก็คืออะไร2ยกกำลังอะไรได้8อันนี้นี่คือความหมายของ log นะคะแต่ log โดยทั่วไปถ้าไม่ห้อยฐานข้างล่างเขาจะหมายถึง log ฐาน10ก็คืออะไรสมมุติครูมี10ยกกำลัง2เท่ากับ100ฐานไหม เพราะฉะนั้นถ้าครูเขียนเป็น log โดยไม่มีฐานข้างล่าง log ของ100ก็คืออะไรมันก็คือ มีแฝงเอาไว้ว่ามันคือ log ของ100ฐาน10เท่ากับเท่าไหร่ก็ตอบ2นั่นเอง10ยกกำลัง10ยกกำลังอะไรได้100ก็คือ10ยกกำลัง2อันนี้คือ log นะคะที่มาที่ไป อ่ะแล้วทีนี้ สมบัติของ log มีอะไรบ้างที่เราควรจะรู้ก็จะมี log ของผลคูณเนาะ log ของ A คูณด้วย B มันจะเท่ากับ log ของ A บวก B A บวก log B log A บวก log B นะคะอย่างเช่น log ของ10คูณด้วยเท่าไหร่นะ100แล้วกันง่ายๆมันก็จะเท่ากับ log ของ10บวกด้วย log ของ100อะดูซิว่าจริงไหม log ของ10คูณ100คืออะไร คือ log ของพันใช่ปะ log ของพันก็คือ 10 ยกกำลังอะไรได้พันก็คือ 10 ยกกำลัง 3 ข้างซ้ายตอบ 3 ทันไหม ส่วนข้างขวาล่ะ แยกเป็น 2 ตัวประกอบใช่ไหมแยกเป็นผลบวกของ log 10 กับ log 100ตัวแรกตอบอะไร log 10 ก็คือ 10 ยกกำลังอะไรได้ 10 ก็คือ 10 ยกกำลัง 1 ตัวที่ 2 ล่ะ 10 ยกกำลังอะไรได้100ก็คือ 10 ยกกำลัง 2 ก็เป็น 1 บวก 2 ก็เท่ากับ 3 เพราะนั้นเนี่ยเป็นสมบัติของ log ข้อแรกที่ควรจะรู้ อีกข้อหนึ่งคือ log ของ a หาร b ก็จะเท่ากับ log ของ a ลบ log ของ b นั่นเองนะคะ อันนี้ที่ควรจะรู้เนาะ แล้วก็มีอีกอันนึงคือ log ของ2กับ 8 ก็ได้ log ของ 2 กับ 8 สามารถแปลงได้เป็น log ของ 2 คูณของ log ฐาน 2 ของ 2 ยกกำลัง 3 ใช่ไหม8คือ 2 ยกกำลัง 3 เราก็สามารถดึงเลขยกกำลังตัวเนี้ย ถ้าฐาน 2 ตัวนี้มันตรงกัน สามารถดึงเลขยกกำลังลงมาตอบได้เลย ก็จะตอบเป็น 3 นะคะ เหมือนกันถ้าเป็น log ของ 10 ยกกำลัง 5 ก็จะตอบ 5 ทันไหม เพราะว่าตรงนี้คือมีฐาน 10 อยู่ ฐาน 10 ส่วนใหญ่เขาจะไม่เขียน ถ้าไม่เขียนฐาน 10 คือแสดงว่าเป็น log ฐาน 10 นะคะ แต่ถ้าเป็นฐานอื่นๆเขาจะเขียนว่ามันคือ log ฐานนี้ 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 โอเคไหม สามารถดึงเลขยกกำลังมาตอบได้เลย ถ้าตัวฐานกับตัวยกกำลังตัวฐานของยกกำลังตัวนั้นมันตัวเดียวกันเนาะ หลักการก็จะมีเท่านี้นะคะ เรื่อง log อ่ะกลับไปที่เดซิเบลของเราเนาะ เดซิเบลของเราตะกี้หน่วยคือเบลแล้วใช่ไหม จะทำเป็นเดซิเบลอย่างที่บอกอ่ะสมมุติให้ I เท่ากับ 1 ครูวัด I เท่ากับ 1 วัตต์ต่อตารางเมตร แทนค่าเข้าไปในสมการนี้ จะได้เท่าไหร่ จะได้ความดังเป็น log ของ 1 หารด้วย 10 ยกกำลังลบ 12 ใช่ไหมหน่วยเป็นเบลนะคะ เพราะฉะนั้น 1 หาร 10 ยกกำลังลบ 12 ได้เท่าไหร่ ก็แปลงตัวนี้ขึ้นไปซะ เป็น log ของ 10 ยกกำลังบวก 12 ทันไหม ยังคงเป็นหน่วยเบลอยู่นะคะ log ของ 10 ยกกำลัง 12 ก็ตอบ 12 เบลนั่นเอง ทำเป็นเดซิเบลล่ะ ทำเป็นเดซิเบล เดซิคือ 10 ยกกำลังลบ 1 แสดงว่าอะไร แสดงว่าตัวหน้าจะต้องคูณ 10 ทันไหม ทำเป็นเดซิเบลก็เท่ากับ 120 เดซิเบล นี่คือวิธีแปลงนะคะ เพราะฉะนั้นเดซิเบลสัญลักษณ์เขาจะใช้เป็นตัวนี้ D D ตัวเล็กนะคะ เบลเขาจะใช้ตัวนี้ตัวเบต้าหน่วยเป็นเดซิเบล เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสมการที่จะหาเดซิเบลควรจะเป็นหน้าตาแบบไหน เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ อันนี้คือหน่วยเบลเนาะ log ของอันนี้ในหน่วยเบล ถ้าเป็นหน่วยเดซิเบลก็คืออะไร เอา 10 ไปคูณใช่ปะคูณด้วย 10 ก็จะเป็น 10 log I ส่วนด้วย I 0ตัวนี้นะคะ หน่วยอันนี้ก็เป็นอะไรแล้วเดซิเบลแหละเรียบร้อย เพราะฉะนั้นอันนี้คือสมการการหาความเข้มเสียงในหน่วยเดซิเบล โดยที่ I 0ของเราคือ 10 ยกกำลังลบ 12 วัตต์ต่อเมตรกำลังสองนะคะ ระวังเรื่องหน่วยดีๆ ก็จะมีแค่ 2 อันนี้เนาะที่ใหม่ในเรื่องนี้กับ I เท่ากับ P ส่วน A นะคะ อย่าลืมว่าเป็น area นะคะ area ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น 4 pi r กำลังสองเป็นวงกลมนะคะ ก็ดูตามโจทย์ดีๆ เนาะ มันก็จะแปรผกผันกับ 1 ส่วน r กำลังสองนั่นเอง จะได้ว่า I แปรผันตรงกับ P แล้วก็ I แปรผกผันกับ 1 ส่วน r ยกกำลังสองนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราดูตัวไหนเนาะ หลักๆคือ I เท่ากับ P ส่วน A โอเคนะคะ